ข่าวแรกของเรานะคะมาที่พิธีกรจิตอาสาอย่างพี่ไดไดอาน่านะคะที่ได้เปิดศูนย์พักคอยช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดมานานปีกว่าแล้วค่ะล่าสุดเจ้าตัวเตรียมจะปิดศูนย์พักคอยแห่งสุดท้ายเนื่องจากตอนนี้สถานการณ์ดีขึ้นผู้ป่วยติดโควิดน้อยลงค่ะ กลายเป็นความหวังของหมู่บ้านไปแล้วนะคะหลังจากพิธีกรสาวจิตอาสาไดไดอาน่าได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจทำโครงการเราต้องรอดเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดด้วยการเปิดศูนย์พักคอยมานานปีกว่าค่ะล่าสุดพิธีกรสาวก็บอกว่าชื่นใจที่ได้เห็นจำนวนยอดผู้ป่วยเนี่ยลดน้อยลงนะคะก็เลยเตรียมจะปิดศูนย์พักคอยเราต้องรอดแห่งสุดท้ายที่เหลืออยู่จากสี่แห่งค่ะ
อาจจะขอทางภาครัฐว่าเอออย่าจับหนูนะถ้าหนูแบบเอาผู้ป่วยมาแยกกักตัวคือที่เดิมที่เราเคยทำเพียงแต่ว่าทางโรงพยาบาลต่างๆก็อาจจะทุกภาคส่วนเขาก็ต้องถอนกำลังเพราะว่าคือเราต้องเข้าใจว่าโควิดอะค่ะทำให้โรคอื่นๆเขาไม่ได้ผ่าตัดไม่ได้หาหมอกันเลยถูกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกโรงพยาบาลเขาก็ต้องพยายามกลับกลับสู่สภาพเดิมที่เขาสามารถที่จะรับผู้ป่วยปกติได้เราอะมีสถานที่ที่พร้อมอยู่แล้วก็เลยจะคุยกับทีมว่าเออเราขออาจจะเปิดต่ออีกหนึ่งเดือนเพื่อที่จะแบบดูช่วงปลายๆอะค่ะทุกวันนี้ก็ยังมีคนติดต่อมาอยู่ว่าเออขอมาพักได้ไหมเนี่ยค่ะก็เดี๋ยวจะขออนุญาตยังไม่เป็นทางการเนาะก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปประชุมกันแล้วก็คุยกันอีกทีนึงเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีใครสนับสนุนอะไรเราแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมานั่งคุยกันด้วยว่าเออเราไหวที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องแบบมานอนได้แต่ช่วยกันหุงข้าวนะอะไรอย่างเงี้ย